สวัสดีค่ะ แอนนาค่ะ แอนนาเสืองามเอี่ยม แอนนาเติบโตมาในครอบครัวที่มีต้นทุนชีวิตต่ำค่ะ คุณพ่อคุณแม่ของแอนนาเนี่ยทำงานเก็บขยะแล้วก็กวาดขยะอยู่ที่สำนักงานเขต ด้วยรายได้ที่จุนเจือครอบครัวเนี่ยทำให้แอนนาเติบโตมาไม่เหมือนกับเด็กทั่วๆไป แล้วคุณพ่อเนี่ยจะต้องทำงานตั้งแต่ตอนตี 3ถึง2ทุ่ม ซึ่งทวดของแอนนาที่อยู่ที่วัดอะค่ะเขาเห็นถึงความไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ก็เลยขอให้แอนนาไปอยู่ที่วัดกับทวดด้วยแอนนารู้สึกว่าทุกๆอย่างที่แอนนาได้รับมาตอนเด็กมันเป็นชีวิตปกติ แอนนารู้สึกว่าแอนนาคุ้นเคยกับมันแอนนาเคยชินกับมัน สำหรับแอนนาแอนนามองว่าสิ่งนี้มันไม่ใช่ความยุติธรรมหรือว่าไม่ยุติธรรมนะคะเพราะมันเป็นสิ่งที่แอนนาเลือกไม่ได้ แต่สิ่งที่จะชี้ว่ามันยุติธรรมกับชีวิตแอนนาไหมมันเริ่มจากแอนนาได้เข้ามาใช้ชีวิตในเรื่องของการศึกษาค่ะทุกคนอาจจะคิดว่าการที่เรียนโรงเรียนวัดเนี่ยไม่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายเยอะแต่มันไม่ใช่เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นชุดยูนิฟอร์มชุดนักเรียนพอเติบโตขึ้นมานอกจากชุดนักเรียนแล้วสิ่งที่แอนนาต้องสู้ต่อคือค่าเทอมการศึกษามันคือใบเบิกทางแล้วก็โอกาสของเด็ก แอนนาอยากจะฝากถึงทุกคนแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาค่ะ อย่างน้อยๆค่ะถึงแม้ว่าเราจะเปลี่ยนต้นทุนชีวิตเด็กทุกๆคนไม่ได้ แต่การศึกษามันเป็นสิ่งหนึ่งที่พวกคุณสามารถทำให้มันเกิดขึ้นอย่างเท่าเทียมและให้เขาเข้าถึงได้ง่ายมากที่สุด แอนนาเชื่อค่ะว่าถ้าเด็กๆทุกๆคนสามารถเข้าถึงการศึกษาได้ง่ายขึ้น เขาจะสามารถประสบความสำเร็จและมีโอกาสเข้ามาเหมือนที่แอนนาได้รับ และแอนนาเชื่อค่ะว่าศักยภาพเด็กๆอีกหลายๆคนอาจจะประสบความสำเร็จมากกว่าที่แอนนาเป็นก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นการเป็นตัวแทนสำหรับแอนนาคือสิ่งที่ทรงพลังมากที่จะทำให้ทุกคนหันมามองพวกเขาแอนนาจะแพ้ไม่ได้แอนนาจะต้องชนะครั้งนี้มันไม่ใช่แค่ตัวแอนนาที่ชนะแต่เด็กๆทุกคนชีวิตของทุกคนจะต้องเปลี่ยนไปค่ะ ประสบการณ์ที่แอนนาผ่านมาด้วยวุฒิภาวะที่ยังเด็กแอนนามองไม่ออกเลยค่ะว่าเรื่องราวชีวิตของตัวเองมันสามารถสร้างคุณค่าให้กับทุกๆคนได้แอนนาได้รู้เลยว่ายังมีเด็กอีกหลายๆคนที่รอให้ใครบางคนมาเป็นตัวแทนของพวกเขาและแอนนาก็รู้ค่ะว่า story ของแอนนาเรื่องราวทั้งหมดที่แอนนาเจอมาแอนนาสามารถเป็นตัวแทนให้กับพวกเขาได้มันไม่ใช่เพียงแค่ผลงานมันไม่ใช่แค่เพื่อตัวเราแต่ทุกคนคาดหวังให้เราพูดถึงใครสักคนให้เราพูดเพื่อเป็นตัวแทนเพื่อสามารถเปลี่ยนแปลงสังคมนั้นได้แอนนาจึงเชื่อค่ะว่าเสียงของแอนนามันดังมากกว่านี้ได้ บนเวที Miss Universe Thailand ค่ะเพราะแอนนาเชื่อพลังของการเป็นตัวแทนค่ะมันสามารถถ่ายทอดผ่านจากเสียงของแอนนา และแอนนาสามารถทำมันได้ดีที่สุดเพราะมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวแอนนาจริง เพราะฉะนั้นเป้าหมายบนเวทีนี้ไม่ใช่เพื่อแอนนาคนเดียวที่จะมาเป็นผู้ชนะ แต่เป้าหมายของเวทีนี้เด็กๆทุกคนจะต้องชนะไปพร้อมแอนนา เป้าหมายแอนนาที่เปลี่ยนแปลงไปบนเวทีนี้มันคือ New Begin สำหรับแอนนา New Purpose New Begin.